พออายุมากขึ้นปัญหาสายตาก็มักจะตามมานะคะ จนบางครั้งการใช้ชีวิตไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แต่คราวนี้พอตัดสินใจว่าจะตัดแว่นสักอันหนึ่งนี่แล้วเราจะเลือกแว่นแบบไหนที่จะเหมาะกับเรา วันนี้มนุษย์ต่างวัยพามาที่ร้านแว่นท็อปเจริญ สาขาสยามสแควร์ซอย เจ็ด ที่นี่เป็นศูนย์รวมแว่นตา แล้วก็ให้บริการทางด้านสายตาแบบครบวงจร หลักการสำคัญในการเลือกแว่นมี สี่ ข้อด้วยกัน ข้อ หนึ่ง ก็คือการเลือกแว่นที่เหมาะสมกับรูปทรงของใบหน้าของเรา ซึ่งที่ท็อปเจริญนะคะเขาก็จะมีพนักงานที่คอยคำแนะนำว่าแว่นแบบไหนที่ใส่แล้วจะช่วยเสริมบุคลิกภาพให้กับเรา ข้อที่ สอง ก็คือเลนส์มาตรฐานที่จะตอบโจทย์เฉพาะบุคคลทั้งสายตาสั้น สายตายาว แล้วก็สายตาเอียง เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้เลนส์มาตรฐาน เราจะต้องได้รับการตรวจวัดจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ ที่ท็อปเจริญก็จะมีนักทัศนมาตรและผู้เชี่ยวชาญระดับมืออาชีพที่ตรวจวัดสายตาให้ทุกขั้นตอนเลย มีการนำเทคโนโลยี เอ ไอ มาวิเคราะห์ค่าพารามิเตอร์เฉพาะบุคคล แล้วก็วิเคราะห์พฤติกรรมการใช้สายตา เพื่อเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ หลังจากที่เราวัดค่าสายตาแล้วนะคะ เขาก็จะมีการให้เราได้ทดลองใช้เลนส์ที่เป็นค่าสายตาของเราเองกับกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ข้อสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องของราคาที่เหมาะสมและบริการหลังการขายค่ะ ตอนนี้ที่ร้านแว่นท็อปเจริญนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษ สูงวัยใจฟู อายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป รับส่วนลดเลนส์สองต่อ ง่ายๆเพียงแอดไลน์ Official แอท ท็อปเจริญ แสดงบัตรประชาชนยืนยันปีเกิด กดรับคูปองพร้อมโค้ดส่วนลดใช้ได้ที่ร้านแว่นท็อปเจริญทุกสาขาตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครสนใจก็แวะมาได้ค่ะ